สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THTTV Today จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 10 อันดับอำเภอที่เจริญที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ อำเภอที่เจริญที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี 2020 จากการรวบรวมสถิติ ตัวชี้วัดมีดังนี้ ความเป็นเมือง เศรษฐกิจ งบประมาณ การเงิน ขนส่งในเมือง การศึกษา การแพทย์ การปกครอง ความบันเทิง และการค้า อันดับที่ 10 อำเภอบางปะหัน อำเภอบางปะหันเป็นอำเภอ1ใน 16 อำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดิมชื่ออำเภอนครใน ต่อมาในปีพ.ศ. 2460 ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่ออำเภอดังเช่นปัจจุบัน อำเภอบางปะหันตั้งอยู่ทางเหนือของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอมหาราช ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอนครหลวง ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอพระนครศรีอยุธยา ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอบางบลาน และอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง อำเภอบางปะหันแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 17 ตำบล 94 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 121.9 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 41,716 คน อันดับที่ 9 อำเภอนครหลวง อำเภอนครหลวงเป็นอำเภอ1ใน 16 อำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดิมคือแขวงนครกลาง ต่อมาก็ได้เปลี่ยนมาเรียกว่าอำเภอนครกลาง มีที่ว่าการอำเภออยู่ที่ตำบลบ่อโพง แต่ด้วยสถานที่ตั้งณตำบลบ่อโพงนั้นไม่เป็นศูนย์กลาง ในเวลาต่อมาจึงมีการย้ายที่ว่าการอำเภอนครกลาง มาอยู่ที่ตำบลนครหลวง เหตุที่ชื่อตำบลนครหลวงเพราะเป็นที่ตั้งของปราสาทนครหลวง แล้วจึงเปลี่ยนชื่อมาเป็นอำเภอนครหลวงถึงปัจจุบัน อำเภอนครหลวงตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรี และอำเภอท่าเรือ ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอท่าเรือและอำเภอภาชี ทิศใต้ติดต่อกับอำเภออุทัยและอำเภอพระนครศรีอยุธยา ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอบางปะหัน อำเภอนครหลวงแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 12 ตำบล 74 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 198.9 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 36,697 คน อันดับที่ 8 อำเภอท่าเรือ อำเภอท่าเรือเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดิมชื่ออำเภอนครน้อย ต่อมาในปีพ.ศ. 2460 ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่ออำเภอดังเช่นปัจจุบัน อำเภอท่าเรือตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอดอนพุธและอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอเสาไห้และอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรี ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอภาชี ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอนครหลวง อำเภอท่าเรือแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 10 ตำบล 84 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 119.2 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 46,137 คน อันดับที่ 7 อำเภอบางไทร อำเภอบางไทรเป็นอำเภอหนึ่งใน 16 อำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อำเภอบางไทรเดิมชื่ออำเภอเสนาน้อย ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอบางไทรในปี 2482 อำเภอบางไทรตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัด ค่อนไปทางทิศตะวันตก มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอบางบาน และอำเภอพระนครศรีอยุธยา ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอบางปะอิน ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอลาดบัวหลวงและอำเภอเสนา อำเภอบางไทรแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 23 ตำบล 136 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 150.7 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 48,037 คน อันดับที่ 6 อำเภอผักไห่ อำเภอผักไห่เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดิมชื่ออำเภอเสนาใหญ่ ต่อมาในปีพ.ศ. 2460 ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่ออำเภอดังเช่นปัจจุบัน อำเภอผักไห่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอวิเศษชัยชาญและอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง และอำเภอบางบาน ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเสนาและอำเภอบางซ้าย ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอบางปลาม้าและอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอผักไห่แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 16 ตำบล แต่ละตำบลแบ่งออกเป็นหมู่บ้านรวม 128 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 189 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 39,610 คน อันดับที่ 5 อำเภอวังน้อย อำเภอวังน้อยเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดิมชื่ออำเภออุทัยน้อย แยกการปกครองออกจากอำเภอบางปะอิน อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และอำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีในปีพ.ศ. 2450 ต่อมาในปีพ.ศ. 2460 ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่ออำเภอดังเช่นปัจจุบัน อำเภอวังน้อยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอบางปะอินและอำเภออุทัย ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอหนองเสือและอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอบางปะอิน อำเภอวังน้อยแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 10 ตำบล 68 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 219.2 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 76,738 คน อันดับที่ 4 อำเภอเสนา อำเภอเสนาเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดิมชื่ออำเภอเสนากลาง ต่อมาในปีพ.ศ. 2460 ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่ออำเภอดังเช่นปัจจุบัน เป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากเป็นอันดับที่ 3 จากทั้งหมด 16 อำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รองจากอำเภอบางปะอินและอำเภอวังน้อย อำเภอเสนาตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอผักไห่ ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอบางบานและอำเภอบางไทร ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอลาดบัวหลวง ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอบางซ้าย พื้นที่อำเภอเสนาแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 17 ตำบล แต่ละตำบลแบ่งออกเป็นหมู่บ้านรวม 132 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 205.6 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 66,136 คน อันดับที่ 3 อำเภอบางปะอิน อำเภอบางปะอินเป็นอำเภอหนึ่งใน 16 อำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดิมชื่ออำเภอพระราชวัง ต่อมาในปีพ.ศ. 2460 ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่ออำเภอดังเช่นปัจจุบัน ซึ่งเป็นอำเภอที่มีประชากรมากเป็นอันดับที่ 2 ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อำเภอบางปะอินตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอพระนครศรีอยุธยาและอำเภออุทัย ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอวังน้อย ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอคลองหลวงและอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอบางไทร อำเภอบางปะอินแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 18 ตำบล 149 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 229.1 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 115,352 คน อันดับที่ 2 อำเภออุทัย อำเภออุทัยเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดิมชื่ออำเภออุทัยใหญ่ ต่อมาในปีพ.ศ. 2460 ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่ออำเภอดังเช่นปัจจุบัน อำเภออุทัยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอนครหลวงและอำเภอภาชี ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอบางปะอินและอำเภอวังน้อย ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภออุทัยแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 11 ตำบล 107 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 186.8 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 53,086 คน อันดับที่ 1 อำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภอพระนครศรีอยุธยาเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นศูนย์กลางการบริหารศูนย์กลางธุรกิจของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดิมชื่อว่าอำเภอรอบกรุง จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2440 ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอกรุงเก่า ซึ่งในประกาศนี้กระทรวงมหาดไทยได้ระบุว่าเปลี่ยนชื่ออำเภอรอบกรุงเป็นอำเภอรอบกรุง ในอีก 7 วันต่อมาได้แก้ไขให้ถูกต้องเป็น เปลี่ยนชื่ออำเภอรอบกรุงเป็นอำเภอกรุงเก่า และเปลี่ยนชื่ออีกครั้งหนึ่งในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม พ.ศ. 2500 จากอำเภอกรุงเก่าเป็นอำเภอพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นชื่อในปัจจุบัน พื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 21 ตำบล แต่ละตำบลแบ่งออกเป็นหมู่บ้านรวม 113 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 130.6 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 139,789 คน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ 10 อันดับอำเภอที่เจริญที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ สุดท้ายฝากติดตามคลิปต่อๆไปของทางช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องของเราด้วย ขอบคุณครับ